เออ แก แกเคยรู้สึกเหมือนฉันไหม ทำไมวะ แกเคยรู้สึกเหมือนฉันไหมว่าขนมถูกๆมันไม่ค่อยอร่อย แบบแบบว่ามันไม่ค่อยอร่อยอะ <laughs> ไม่ค่อยอร่อยอะ อะไรก็ไม่อร่อยอะ ก็จะละเด็กนี่คือของกินของฉัน อ่ามันพอดีพอดีครีมนวดผมมันหมดผมมันก็เลยดูแข็ง เข้าใจปะล่ะวันที่เจ็ดเนี่ย <laughs> ค่าเช่าบ้านเลื่อนตลอด <laughs> ไม่เป็นไรหรอก แม่ฉันจะเอามาให้ฉัน สี่พัน เอามาละพันสี่ ค่า ค่าของอ่ะ ค่าของอาหารสัตว์ อืม มันจะกินเรากิน ไฟฟลูออเรสเซนต์เทียบกับแสงสีขาว มันก็หน้าก็ดีทุกคนแหละ ก็เหมือนดารามสาดไฟใส่หน้า บวกกับกล้องไม่ชัดด้วยเข้าใจปะ เออ ฉันอยากรู้ว่า คือฉันไม่ฉลาดพวกเรื่องกล้องอะ อย่างกล้องที่มีความละเอียดชัดอะ สามารถที่จะถ่ายให้คนดูดีได้ปะ อย่างฉันดูไม่ดีอะ จะถ่ายให้ดูดีได้ปะ อย่างกล้องตัวนี้มันไม่ชัดอะ มันถ่ายให้ฉันดูดีได้อะ ถ้าเป็นกล้องแบบว่าราคาเป็นหมื่นเนี้ย ถ้า ถ้าฉันแบบว่าบุคลิกหน้าตาผิวพรรณไม่ดีมาก จะถ่ายให้ฉันดูดีได้ไหม นี่คือฉัน ฉันไม่มีปัญญาลองเลยกล้องราคาแพงๆอะ เข้าใจปะ เข้าใจปะ ต้องอ่านเอา อ่าน อ่านแล้วเข้าใจยังไง ใครไม่เคยถ่ายกล้องสวยเลยไง แต่ก็ไม่เห็นความแตกต่าง หรอ อ่ะ นี่ดูชิ้นละห้าบาท แต่โดนัทอะเหมือนดันกิ้งโดนัทเลยนะ เหมือนเลยนะ โดนัทชิ้นละห้าบาทอะ แต่อันนี้ไม่เหมือนไม่อร่อยอะ อยากไม่เข้าไป <coughs> มัน ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันไม่มีตังค์ตัวฉันจะเหมือนถังขยะ ที่กินทุกอย่างที่อยากกินด้วย ถ้าคนมีตังค์น่าจะกินทุกอย่างที่เลือกได้แล้วว่าอร่อย เออฉันเดินตลาดฉันนั่งคิด กูเก็บเงินแสนหนึ่งมาขอมึงนี่ มาแต่งมึงนี่กูนี่ดีกว่า อะไรวะ ไปซื้อ MacBook ดีกว่า <laughs> ใจจริงๆว่ามึงขอทำมึงทำเหี้ยอะไรนะกูก็ว่านะ <laughs> แล้วมีเงินเดือนผู้หญิงอะ ถ้าไม่มีเงินอะ อย่าไปคิดก่อชาวบ้านเขาแดก ถ้าไม่มีเงินเดือนก็ไม่คุ้มหรอก <coughs> นั่นดิ มึงจะรอนะ รอ เอาจริงวะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวกูไปดู อะไรวะ ไม่ได้แล้วบอกทางนี้ <coughs> ตลก